ตอนนี้โค้ชบีอยู่ตลาดขายเครื่องครัวนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาเครื่องครัวภาชนะถ้วยไหกะละมังหม้อนะครับ ตลอดจนตู้เย็นเตาอบเตาแก๊สทุกอย่างที่ใช้ในครัวคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ คุณดูเครื่องปั่นหม้อหุงข้าวเครื่องอบตู้กดน้ำทุกอย่างเครื่องป๊อปคอร์นมีหมดเลยนะครับ เรียกว่าทุกอย่างที่คุณใช้ในครัวอุปกรณ์เบเกอรี่ทุกชนิดครับ คุณต้องมาซื้อที่นี่เลยนะครับ และรวมกระทั่งของตกแต่งบนโต๊ะเล็กๆน้อยๆนะครับพริกทงพริกไทยแบบนี้มีหมดนะครับ หรือแม้แต่เครื่องทำฟองดูนี่นะครับเป็นชั้นๆก็ยังมีเลยนะครับ เครื่องทำไอติมก็ยังมีเลยนะครับ และนี่ก็คือเครื่องกดน้ำที่เขาใช้กันตามโรงแรม breakfast ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับ ใครที่กำลังเปิดร้านอาหารนะครับหรืออยากรับอุปกรณ์เครื่องครัวแบบนี้ไปขายส่งต่อที่เมืองไทยโค้ชบีแนะนำเลยคุณต้องมาตลาดนี้เลย ที่นี่คือตลาดเครื่องครัวนะครับที่กวางโจวประเทศจีน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในกวางโจวคือตลาดแห่งนี้เลยหม้อสุกี้ก็มีนะครับตะกงตะเกียบนะครับมีหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วราคานะครับก็เป็นราคาดีด้วยนะครับถ้าสนใจอยากมาตลาดนี้นะครับโค้ชบีจะมาอีกทีนะครับเดือนมีนาคมนะครับวันที่ 23 ถึง 26 มีนาคม 2568 นี้นะครับบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วรีบทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้มากับโค้ชบีนะครับเพราะโค้ชบีรับจำนวนจำกัดมากๆ Exclusive สุดๆเลยนะครับถ้าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 300,000 คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์